Yes, we ready to go. 차갑게 더 차갑게 말을 해봐. 난 끝낼 수 있다고. 그 말은
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Everybody got it.
จองยงฮวา leader วงอินดี้ร็อก CNBLUE จากแดนกิมจิ comeback กลับมาเปิดโชว์ในไทยให้เจได้หวีดเมื่อเดือนก่อน งานเนี้ยบอกเลยคุณพี่เขา ALL-ROUNDER จัดเต็มทุกอย่างให้กับเจและแฟนๆแล้ว
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ ผมคิดถึงทุกคนมากเลยนะครับ คิดถึงผมไหมครับ สุดๆ
เรื่องที่ท่าน leader เขาทำได้ทุกอย่างนั้นเจไม่กังขา แต่ปัญหาของเจก็คือว่า พูดไทยเก่งขนาดนี้ สรุปแล้วจองยงฮวาเป็นคนเกาหลี หรือว่าเป็นคนไทยกันแน่คะขอบคุณ
สวัสดีครับผมยงฮวา ผมยงฮวาดอลลาร์ในกีตาร์ครับ
ตั้งแต่มาเริ่มต้นเลย คุณยงวาพูดภาษาไทยเก่งมากเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะเขาพูดไทยเก่งมากเลยเนาะใช่ไหมฮะ
ครับ
เตรียมอะไรมาฝากแฟนๆชาวไทยไหมฮะสำหรับภาษาไทย
อ่าวันนี้
ว้าว
ผมเหลือไหม ผมเหลือสุดๆ
ผมหล่อสุด คุณพูดไทยชัดกว่าคนไทยอีกนะฮะตอนนี้
ขอบคุณครับ
คุณสอนภาษาไทยหนุ้ยหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ
เอาเอาแล้วท่าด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 าท่าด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 าเอาแล้วเอาแล้ว
Everybody got it. La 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 la.
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ